บายดีป่าลุง
พี่น้อง
ไม่ขึ้นมันจะดำนา
เอาไปเอาได้จากจาน
บ่จ้าบ่จี้ให้เขาคิดไปโลด
กินเลยมันหาวดอง
มามากิน
ต้นแตก เขามี
สบายดีพี่น้อง
เอกสอบนี่
กระสอบมันนำไปจัก
จ้ากระสอบไปจ้ามันมืด
ไปทางลูกตะบ้าตี 3
จากที่สามใช่สุกะลงไปอย่างนี้ ลงหน้า ตามทางใหญ่ลงพู หาเกลือปลาเกลือเป็ดแต่เช้า เอากะลง ลงไป มันถุงพู
หน่อยก็จะจับ
หน่อยแต่เช้ามากจะขึ้น
เช้าบ่
เช้า แก่ได้ถามมันมีที่แปลก
อดนอนไม่ได้บ่ค่ะ ใครเป็นยังหุ่งอยู่ มันบ่ได้บ่ตีโซลาร์เซลล์นี่ว่ะ
มันมืด
มันทนเยอะมันแดด จะเก่าบ่แข็ง
เงินแจกมาแล้วจ้ะ เอาทนอยู่แล้วเนาะ
เอาไปแจ้งแค่หมด
ไปเด้ อยู่
นี่มืดบ่
หืม
มืดบ่ยก
เจ้าแล้วอยู่แค่เนาะ กลางมาแล้ว
จาก
มันน่าฟัง
หน้าพญาโป้บ่
นั่นแม่เนาะหน้าไฟโป้ว่าไง มีกกไม้อยู่บ่
มาพวกเราอยู่
คือ แค่นี้เนาะ
เป็นเนาะพญาโป้เป็นพญาโป้
เดี๋ยวมันจะหายเต็มหัวมันบ่หายพี่นางเบิ่ง
ฮะ
มันโลก
ขึ้นนี่
เอาเป็นของน้อง
ไม่มันสิเขามานอนถึงมือแต่แจ้งๆว่ะฮะด้วย นี่ดอกว่า นะคือเขาอ่ะ
นอนเสียงอย่างมันในป่า หา
หมาเหรอ
มันเคยเลยดิ
นอนได้แล้ว
มันนอนเอาขวดบุปุกลงมามันก็สิ ลงมาเคยเคยอยู่ นอนนอนขอบสิว่ามันแจ้งเลยเด้เนาะ มันแจ้งเลย
ขึ้นหาผ้าเขาไปเหี่ยว
ที่เขามัน4 โมงเลย
ไม่เถอะนะ
ลุกมา
ให้
แล้วลุก เพิ่นมาล่ำปลาไว้
ถ้ากำลังได้ยินถ้าออกมา
เอามาลำเรื่อง ไปหาเกลือปีเกลือไก่
ถ้าหน่อยตื่นแหละ
หาเกลือปลา เกลือปลาแล้วลงหลุมหมดไว้บัดนี้
กูไม่อยาก
สีขาวเอาขวดนมมาละตื่น
อืมอิ่มดัง
ตื่นสำเนียงนอนไว้นะ ต่อสองต่อเอ็ดโมงปลานอนแล้ว
อืมมันเด้อมันเด้อ มันเข่าเด้อ
กินข้าวแล้วมั้ง
นครมันตึงตึงอยู่แม่งอะไร ห้องกับเยอะมา
มันคัน
อันนี้ เดี๋ยวไม่ฟังยางแล้วมาเนี่ยแม่หมูค่ะ
มันไม่คิวมันนะมันเป็นยังกินได้
มากิน
อื่นต้องบอกคิวนะ
มันไม่เริ่มถึงกินแต่เดิม
มากิน
หากระตื้นเลยสิหากระตื้นบ่มีอารมณ์
มากินมากิน แล้วก็มา
แดงคืนอยู่ในคอ แม่งอะไรจะเป็นว่าคู่อะ
มันตัดกับไผ่เนาะ ตัวผม
อ๋อถูก
แม่งกุน
นั่นถูก
แม่งกุนแง่มันต่อแล้วไตลงต่อนำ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 ลงไป
อืม
มันคันที่แบบ
มันก็อดทนอยู่
กระดาษ แม่น เก่าจนว่า
ใจนะบุเบิดยังอยู่ในห้าง มันได้เอาไป
ใจยัง
โทษว่ามันเนาะ
โจม
เก็บ
สิเก็บบ่ ยิ้ม สิเก็บไปได้
ไอ้ดอกไหนมาขาย
ไปนั่งน้ำ น้ำพอ
แม่กินข้าวเร็ว
เดี๋ยวไปนั่งขายอยู่เลย
ห้ามมาดิไปกินข้าว แซ่บๆเด้อ
กินข้าว
เร็วเร็วยำอยู่บ่คืออมไหวเลย อ่ะอ่ะ
แต่จะมีอารมณ์กินนะมากระตื่น
หน้าก็บ่
นะ มันคิ้ว
นากับท่านละ
มันคิ้วมันน่ะ
คิวยังคาราบาวอยู่โอ้ยน้องบอกกินกับไปป้อนน้อง
กิน
กินเลย นั่นกินได้ฮะ
ไหนว่ากิน
ยัดกระปาก
กินอยู่บ่
เนี่ย
จำเป็น
จะไปกินที่
กิน
แม่อันนี้ต้องหัวใจ
ยังแง่ม ของมันมีสองแง่มนะมันต่อด้วยสองแง่ม
พากัน
นั่งค่ะค่ะ
พากันนอนเบิด
ลงทางอยู่
มันนอนอยู่ซื่อๆหัวมันนั่ง
ทุกคน
แล้วลูกแล้วลูกแล้วลูก
อยู่วิ่งวิ่ง นั่งวิ่งอยู่
กินกิน
เอาไปเท่าเดียวเห็นเสียงเล็กน้อยเงียบแล้ว น้ำนอนอีกแล้วบ่
เขาไปพันนอนแบบ
น่ะ มันกินนมมันก็นอน
เพิ่นก็นอนว่าสิ
มันก็นอนอยู่กลางกินแท้ก็บอกกินไปนอนเครื่องเอ็นซ่าถึงหัวฮะ
งานเรื่องหัวหัวหัว
หรือบ่แพ้หรอก เราใต้เลยนึงเราไปนอนแง่งมาฮะ
บ่เฮ็ดให้กับหัว
ยำกินลูกยำกิน ยำ
อ้าวมันนำข่าวนี่
เดี๋ยวไปมามันบ่กินนะ
กิน กิน
มันบ่ยำมันยังอม
แล้วมาอื่นล่ะอ่ะ
อืม
บอลหมดไข่มัน โอ้ยหัวเลยหัวแล้วหัวแล้ว
หัวแต่ว่าเขาป้อนเขาเพิ่น
เริ่มแล้ว เริ่มสีสว่างแล้วบ่า
ยำเขาเข้าไป
ไอ้น้อง
ไปสิกินเบิร์ดเดย์อย่างไร
ไปสิกินด้วย ไข่ใช่เพิ่นอยากไข่ เอาไปหัวมัน
ว่า
หัวไก่ มันเกินเนาะ
แล้วก็คือจะเป็นไง
หัวพึ่งเนาะ
มันแห้งไปเลย
มันจ่อไข่อยู่
อย่ามาหม่ำเองนะฮะไม่โอ้ยดิ
เรือไตมันจะมันเต็ม
อย่ามาหม่ำเอง อย่ามาคุณจริงเร็วเร็วเร็ว ตบมือหายเร็ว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 
มามัม
มีไข่ไก่นี่อ่ะ ทำแน่นนี่ กินข้าวเด้อมันนั่ง
พอแล้วพอแล้ว
โอ้ยโอ้ยบิดจริงกันได้เข้ามันแน่เข้ามัน คนหน่อยมาแล้ว
ฮ่าฮ่าฮ่า มันสิง่วง
นั่งเลย โอ๊ย
อืมไม่ได้ยังบ่
กินปะกินปลาปะ
หอนกอกเนาะ
ใช่เลย
อืม
ไข่ได้สนิทไข่นี่กินเยอะ
บอกกระทอดไข่กินบอก เออ
เอากินเองแล้วกินเองแล้วเก่งนะนี่
เก่งแล้ว
อันนี้เอาไปอีกว่าอันอีกเลยเนี่ย
เอ้ยเปียกลูกเอ้ยเปียก มาลังเอ้ยเปียกเอ้ยเปียก
แล้วเปียกลูกมาทำเสียแม่มาทำหมูแพงไง
เออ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  นั่งอยู่นี่ นั่ง เออนั่ง
อืม หมดยัง
เอาเอา
ว่าได้หายไอ้ดอก
คอใหญ่ในบ้านนอก
โอ้เห็นหมูเด้ง อยากสบายอะไร
โอ้ย
เงียบเสียหมด
เขาบอกให้มันรอดตาถึงนะ เพิ่นเผาเนาะ
เครื่องสอดมาสอดเป็นเบิด
เออ หมูเด้งมือ
มีสองถุงในมือน่ะปลาเสือกนะ มีสองถุงก็ถุงที่สั่ง
ลงเครื่อง
อืม
ก่อนดิ
อืม เพราะเพิ่นขาวจังเลย
ด้วยเขานี่ฮะด้วยเด้อด้วย
ลงมา
เอาเขา
มันมาใส่คนฮัลโหลเลย
ด้วยเนี่ย
พี่น้อง
โลกก้นๆยังได้
โอ้ย